สวัสดีครับ มาติดตามฟุตบอลยูโร 2020 ครับ คืนนี้เนี่ยจะเป็นเกมในรอบ 8 ทีมอีก 2 คู่นะฮะ ก็จะมีเดนมาร์กเจอกับสาธารณรัฐเช็กตอน 5 ทุ่ม แล้วก็อังกฤษเจอกับยูเครนตอนตี 2ครับทุกคน ทีนี้นะครับเดี๋ยวเรื่องของทีเด็ดนะที่ผมจะมาให้กับทุกคนได้ติดตามได้ลุ้นได้เชียร์กันเนี่ยนะฮะก็มีแน่นอนนะฮะ1คู่นะแต่ว่าเช็คโปรแกรมฟุตบอลในวันนี้หน่อยนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะจริงๆก็มีฟุตบอลหลากหลายรายการนะครับอย่างในแถบเอเชียจริงๆก็มีเจลีกนะช่วงเย็นๆนะครับก็มีเหมือนกันนะครับอ๋อมี F มารินอสด้วยนะไม่รู้ว่าธีราทรจะได้ลงหรือเปล่านะแต่ตอน 5 โมงเย็นนะครับ แล้วก็ J League 2นะก็มีโปรแกรมเหมือนกัน ผมไม่แน่ใจว่าFC ริวกิวของสิทธิโชคไม่มีโปรแกรมวันนี้นะครับ มี K League 2 K League 2ของเกาหลีใต้ครับแล้วก็กระชับมิตรสโมสรนะครับ ฟุตบอลก็ ให้เลือกเยอะนะครับ AFC Champions League วันนี้จะมีท่าเรือลงเล่นตอน 5 โมงเย็นเจอเซเลโซโอซาก้าด้วยนะครับ นะก็ให้เลือกลุ้นแบบ จัดหนักจัดเต็มนะฟุตบอลแถบอเมริกาใต้ก็มีเหมือนกันนะครับ โอ้โหจริงๆฟุตบอล วันนี้วันเสาร์นะครับ3 กรกฎาคม ก็เรียกว่าฟุตบอลเยอะโอ้แล้วก็นี่ฮะไฮไลท์อีกหนึ่งรายการนะครับอาจจะเงียบๆนะโคปาอเมริกาทุกคน นะจะมี2คู่นะครับตี 5อุรุกวัยเจอโคลอมเบียแล้วก็ 8 โมงเช้าอาร์เจนตินาเจอกับเอกวาดอร์ซึ่ง2คู่นี้ มันก็จะเล่น ก็คือเช้าตรู่วันพรุ่งนี้ ถูกป่ะตี 5แล้วก็ 8 โมงนะลากยาวกันไปเลยโอ้โหวันนี้ใครดูยูโรก็น่าจะจบประมาณสักตี 4นะถ้าไม่ต่อเวลานะครับ นะก็ตี 5ก็อุรุกวัยโคลอมเบียต่อแล้วก็อาร์เจนกับเอกวาดอร์ต่อไปเลย ยาวๆครับยาวๆนะฮะก็ถือว่าเป็นโปรแกรมฟุตบอลที่น่าลุ้นน่าเชียร์นะครับหลากหลายรายการครับทุกคนเลือกลุ้นเลือกเชียร์ได้ตามใจชอบเลยนะครับ แต่ว่าทีเด็ดบวก10ที่จะมาพูดถึงนะครับมันก็เป็นรายการอื่นไม่ได้นะฮะมันก็ต้องมาที่ยูโรเนี่ยแหละครับ ทีนี้นะครับมี2คู่นะครับเดนมาร์กกับเช็กตอน 5 ทุ่มอังกฤษยูเครนตอนตี 2นะครับ เรทอังกฤษเนี่ยเหนือกว่ายูเครน1ลูกนะครับทุกคนแต่ว่าผมเช็คก่อนอันนี้เนี่ยมัน เรทมันไปที่ลูกควบลูกครึ่งนะฮะแต่ว่าเหมือนเรทมันมี1ลูกด้วยนะฮะแล้วก็มีพวกลูกครึ่งแล้วก็ครึ่งควบลูกนะก็อังกฤษค่อนข้างเหนือกว่านะครับค่อนข้างเหนือกว่าชัดเจนนะครับแต่ว่า แหมฟุตบอลน็อกเอาท์รอบ8ทีมนะ บอลรองมันก็น่าสนใจถูกไหมอังกฤษอาจจะเป็นของแพงแต่ว่าอันนี้แม่ผมว่า ถ้าผ่านได้ก็ผ่านนะครับแต่ถ้าใครชอบอังกฤษก็น่าจะเชียร์ได้ผมว่าวัดใจได้แต่ว่าถ้าใครชอบบอลรองยูเครนก็น่าสนนะครับแต่ทีเด็ดบวก10ของผมจริงๆเนี่ยผมมาที่คู่ 5 ทุ่มแล้วกันนะครับเดนมาร์กกับสาธารณรัฐเช็กทุกคน จากแฮนดิแคปที่ดูตอนนี้นะครับก็คือเดนมาร์กต่อ เสมอควบครึ่ง ต่อปอนะครับเรทต่อปอจ่ายที่ 0.85 นะครับผมว่าเรทนี้น่าสนใจนะครับเดนมาร์กน่าวัดใจมากนะครับหรือถ้าจะมองเดนมาร์กจริงๆมันมีอีกเรทหนึ่งก็คือต่อครึ่งลูกนะครับบังคับชนะแล้วจ่ายเต็มด้วยทุกคนลบ 0.84 ตัวแดงเห็นไหม จ่ายเต็มใน เรทนี้ก็คือเชียร์100ได้100นะครับแต่ถ้าเสีย84นะครับก็น่าลุ้นเหมือนกันนะครับแล้วก็มีครึ่งควบลูกก็จ่ายเต็มเหมือนกันแล้วก็มีเรทราคาเสมอด้วยที่ ของฝั่งเดนมาร์กจ่ายที่ 0.54 แต่ว่าฝั่งเช็คเนี่ยถ้าเชียร์จะจ่ายเต็มนะครับก็ถือว่าเป็นเรทที่ ทุกคนสามารถเลือกได้นะว่าจะชอบแบบไหนนะครับแล้วก็มีสกอร์โอเวอร์ด้วยนะยิงมากยิงน้อยสกอร์สูงสกอร์ต่ำนะครับอย่างเรทสกอร์สูงเนี่ย ก็จะมีที่ 2 ลูกนะครับแล้วก็มี2ลูกควบ2ลูกครึ่งแล้วก็2ลูกครึ่งแล้วก็ลูกครึ่งควบ2อันนี้คือสกอร์สูงนะครับมีอยู่4เรทให้เลือกนะทุกคนทีนี้ก็มาดูเรทจ่ายแล้วก็ลอง พิจารณากันดูนะครับว่า2ทีมนี้จะยิงกันเยอะหรือเปล่าแต่บอกก่อนนะครับว่าในรอบที่ผ่านมาเนี่ยเช็คชนะฮอลแลนด์ 2-0 เดนมาร์กชนะเวลส์ 4-0 นะเพราะฉะนั้นก็เกมรุกไว้ใจได้นะครับเกมรุกไว้ใจได้นะครับแต่นี่ก็ต้องมาวัดที่เกมรับนะซึ่งก็แข็งแกร่งด้วยกันทั้งคู่เหมือนกันนะครับ ทีนี้มาดู เชียร์ชนะแล้วกันนะ90 นาทีนะครับถ้ามั่นใจว่าเดนมาร์กน่าจะปิดบัญชีได้ใน90 นาทีจ่ายอยู่ที่ 2.15 ถ้าเชียร์เช็คจ่าย 3.45 แล้วก็มุมเสมอจ่าย 3.25 นะครับมุมเสมอนี่จะต้องต่อเวลาพิเศษด้วยนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็สกอร์เลขคี่นะจ่ายเต็มนะครับสกอร์เลขคู่จ่าย 0.91 นะฮะ ทีนี้เดี๋ยวมาดูครึ่งแรกนะครึ่งแรกก็มีเปิดออกมาให้เดนมาร์กต่อปอนะครับต่อเสมอครบครึ่งแล้วก็เลทเสมอแล้วก็เดนมาร์กต่อครึ่งลูกน่าจะเทมาฝั่งเดนมาร์กซะเยอะเลยนะครับเรียกว่าทั้งเต็มเกมทั้งครึ่งแรกเนี่ยเดนมาร์กจะดูขี่ทางฝั่งของเช็ค ทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็สกอร์สูงในครึ่งแรกนะทุกคนก็จะมีครึ่งควบลูก ครึ่งลูกแล้วก็1ประตู ดูว่า2ทีมนี้ครึ่งแรกจะมีสกอร์หรือเปล่านะครับคือยิงรวมกันนะถ้ายิงเกินเลทก็เป็นสกอร์สูงแต่ถ้ายิงไม่ถึงก็เป็นสกอร์ต่ำนะก็ เลือกเชียร์ได้นะทุกคนแล้วก็ตรงนี้นะครับจะเป็น เชียร์เดนมาร์กชนะในครึ่งแรกนะครับ45 นาทีเนี่ยจ่ายอยู่ที่ 2.92 เชียร์เช็คจ่าย 3.80 แล้วก็ถ้าเสมอในครึ่งแรกเนี่ยจ่าย 2.02 นะครับเชียร์ครึ่งแรกก็มีเหมือนกันนะครับเปิดให้ได้ลุ้นเปิดให้ได้ตามกันนะฮะทุกคน ทีนี้เดี๋ยวมาดูฟอร์มนิดนึงก็แล้วกันนะครับ เช็คเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะว่าชนะฮอลแลนด์มาในรอบ 16 ทีม 2-0 แล้วก็รอบแรกเนี่ยพวกเขาเปิดทัวร์นาเมนต์ชนะสกอตแลนด์ 2-0 เสมอโครเอเชีย 1-1 แล้วก็แพ้ให้กับอังกฤษ 0-1 อันนี้คืออยู่ในกลุ่ม D นะผ่านเข้ารอบมานะครับแล้วก็ล้มฮอลแลนด์ได้ถือว่าเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวนะฮะส่วนทางฝั่งของเดนมาร์กเนี่ยเอาจริงในเกมนัดแรกที่เจอกับฟินแลนด์เนี่ยก็มีประเด็นดราม่ากันตั้งแต่เกมแรกเลยแพ้ไป 0-1 นะครับนัดนั้นก็พวกเขาสูญเสียคริสเตียนอีริกเซนนะครับก็มีปัญหาเรื่องของ การเต้นของหัวใจแล้วก็เรียกว่าทัวร์นาเมนต์นี้เล่นไม่ได้แล้วแน่นอนนะครับแล้วก็เรื่องการกลับมาเล่นฟุตบอลเนี่ยก็ต้องตามดูว่าจะเล่นได้ไหมนะครับก็ถือว่าเป็นข่าวที่ค่อนข้าง ไม่ดีเลยนะเกมนั้นก็สะเทือนใจแฟนบอลทั่วโลกแต่ว่าโชคดีที่อีริกเซนก็ถือว่าปลอดภัยแล้วนะครับแล้วก็นัดที่2แพ้เบลเยียม 1-2 นะพวกเขาสตาร์ท2เกมด้วยกันไม่มีแต้มแต่นัดส่งท้ายรอบแรกชนะรัสเซีย 4-1 ทำให้ได้เข้ารอบมานะครับแล้วก็มาเจอกับเวลในรอบ16ทีมชนะมา 4-0 ทีมเวิร์กดีนะฮะแล้วก็สู้ด้วยหัวจิตหัวใจนะสำหรับเดนมาร์กนะครับแล้วก็พวกเขาก็กรุยทางเข้าถึงรอบ8ทีมนะครับ ทีนี้เนี่ยนะฮะอันนี้ก็เป็นคาดการณ์ของวูสกอร์นะ11ตัวจริงนะครับจริงก็คงไม่ได้มีการ เปลี่ยนตัวผู้เล่นอะไรมากมายนะโครงสร้างหลักๆก็ยังอยู่กันครบอย่างเดนมาร์กก็ที่หายไปก็คริสเตียนอีริกเซนแหละครับคนเดียวที่เหลือก็เป็นแกนหลักนะครับที่ใช้งานมาตลอดเช่นเดียวกับสาธารณรัฐเช็กนะครับแพทริกชิกนี่ก็ถือว่านี่เป็นกองหน้าตัวเป้าของเขานะครับผลงานดีนะในทัวร์นาเมนต์นี้ เดี๋ยวกลับมาดูที่แฮนดิแคปที่เปิดมาทุกคนจาก rate ที่เปิดมานะครับผมเนี่ย ชอบเดนมาร์กผมรู้สึกว่าพวกเขาสู้ด้วยหัวจิตหัวใจแล้วก็มาถึงตรงเนี้ยคง พร้อมเต็มที่แล้วล่ะสู้เต็มที่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วนะครับในขณะที่เช็คเนี่ยโอเคเหมือนกันเลยพวกเขาก็เล่นได้ดีนะครับเกมรุกก็ค่อนข้างทำได้ลงตัวแล้วเล่นด้วยวินัยของเกมด้วยแท็กติกที่วางจริงๆนะทำให้พวกเขาสามารถล้มยักษ์มาได้ในรอบที่แล้วแต่ว่าการมาเจอกับทีมในเวลที่มันไม่ได้หนีกันเยอะเนี่ย ผมคิดว่ามันอาจจะเป็น เกมที่พวกเขาอาจจะต้องปรับเรื่องแท็กติกที่มันเปลี่ยนไปนะครับซึ่งผมมองว่าด้วย ศักยภาพแล้วก็ฟอร์มในภาพรวมผมยังชื่นชอบไปที่เดนมาร์กมากกว่าเพราะฉะนั้นนะครับทีเด็ดบวก10สำหรับคืนนี้ในเกมยูโร 2020 ให้เลือกเชียร์เดนมาร์กจะเป็นทีเด็ดให้กับทุกคนได้ลุ้นได้เฮแล้วผมเชื่อว่าน่าจะปิดบัญชีได้ใน90 นาทีด้วยเชียร์เดนมาร์กครับ อย่าลืมนะครับทุกคนลังเลมีแต่สูญเสีย กลัวหรือกล้าอยู่ที่คุณตัดสินใจครับ